จะเกิดอะไรขึ้นถ้าซุปเปอร์บอนพลาดท่าให้กับ MaratGrigorian ดูสไตล์ที่ใช้น็อกไคตะ
Oh, look at that. The pain. Oh, look at that.
สไตล์การต่อสู้ของ MaratGrigorian ผมว่าน่าสนใจนะ เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการจะศึกษาในการใช้ boxing สู้ในคิกบ็อกซิ่งใช้ boxing สู้กับนักมวยไทย หรือใช้ boxing สู้กับแขนงอะไรก็ตามที่ต่างไปจากการแค่ใช้หมัดอย่างเดียว MaratGrigorian แม้จะมีลูกเตะบ้าง มีลูกเข่าบ้าง มีลูกอื่นๆผสมบ้าง แต่อาวุธที่หวังผลจริงๆ มันอาจจะมีแค่ boxing เท่านั้น ก็คือการใช้หมัดแค่อย่างเดียว เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คนที่โดนเขาน็อกเป็นเพราะโดนหมัดเข้าไป เพราะฉะนั้นหากตีโจทย์ว่าทำยังไงให้ใช้ boxing ล้มแขนงอื่นได้ MaratGrigorian นี่แหละที่เป็นตัวอย่างได้เป็นอย่างดี และแน่นอนผมได้ฟันธงไปแล้วสำหรับ MaratGrigorian ที่กำลังจะเจอกับซุปเปอร์บอนนะครับ ไปย้อนดูกันเอาเอง แล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายกลับมาคุยกันเรื่องนี้นิดหนึ่ง และฝ่ายแดงคือ และฝ่ายน้ำเงินคือ กริกอเรียนโอ้โหอย่างนี้เลยเหรอฮุกลำตัวแล้วตามด้วย ฮุกใบหน้าด้วยขวาอย่างเดียว
Fantastic fight record.
หากซุปเปอร์บอนไม่สามารถหยุดยั้งวิธีการใช้หมัดแบบนี้ได้
Oh.
เสียหายนะ เพราะซุปเปอร์บอนเองก็เพิ่งจะ
Ooh.
พลาดให้กับตะวันฉายมานะครับ แล้วก็ หากแพ้
That was uh,
สองไฟติด
hopefully gonna be a high Keita.
ก็คือ นี่แหละครับคู่ต่อสู้ตัวฉกาจนี่เจ้ามารัตกริกอเรียนเนี่ย
Oi, look at that.
ผมว่าเสียหายนะ จะเรียกศรัทธาคืนมาได้หรือไม่
Oh, not in a rush, not in a hurry. Oh, he took a good shot there.
เอาละโอ้โห
Quite a few of those right.
ออกด้วยซ้ายเหรอแล้วโอ้โหไปตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอ
Saved by the bell.
หมดเวลาซะก่อนนี่อ่ะโอ้โหร่วงเลย
Really like stalking him and
อ่ะ
that left. Nice.
ซ้ายขวาสลับ ขวา โอ้โหฮุกมาแบบ โคตรไกลอ่ะ
And then, oh, that's it.
อือหือลำตัวแล้ว ขึ้นบนอีกสองสามหมัดตามด้วยลูกเตะ
This is not gonna last long.
บ้างแล้วก็
Oh, for the boxing here in the second round.
นี่เดี๋ยวหวังผลโอ้โหเซเซ
Oh, Whew.
ร้ายกาจมากเลยอันนั้นนะเดี๋ยวดูภาพช้าดีๆนะ ไอ้หมัดเมื่อกี้ แล้วอัปเปอร์คัต
Good.
ฮุกขวา
I'm telling you what Rocky did for boxing movies, this is what he's...
ฮุก
This is just a question of...
แล้ว ซ้ายขวาสลับกันไปแล้วตามด้วยลูกเตะมาจุกจิก บ้างเล็กน้อย
Oh, nice. No, he's just gonna take his time. Wait for that next time he hits him.
อู้ย อัปเปอร์คัตน่ากลัวจริง
So that he didn't outbox himself.
ล้วงอัปเปอร์คัตเก่งมากเลยคนคนนี้ เหมือนเขารู้ว่าตอนไหนควรจะอัปเปอร์คัตแล้วก็ ช่ำชองมากกับอัปเปอร์คัตโอ้ถีบหน้า
Oh, another front kick. Low kick there.
low kick ระยะนี้อู้อัดลำตัวออกอาการ
Oh, body shot, that hurt him.
โอ้ยออกอาการถีบหน้า
Oh.
That hurt him for sure.
อัปเปอร์คัตเนี่ย
Yeah, this is it. This is it.
อัปเปอร์คัตอีกแล้ว
Nah, it's over.
ไหวไหม
Please do him.
ไม่ไหวครับเรียบร้อย
Two sure. Just
ไปละอือหือ อย่างที่ฟันธงไปนะครับว่ารอบนี้ซุปเปอร์บอนอาจจะแพ้MaratGrigorian ด้วยฟอร์มด้วยหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าณปัจจุบันMaratGrigorianต้องบอกตรงว่าหาคนจัดการยากจริง ๆ รอบนี้เขาน่าจะเก็บบทเรียนจากครั้งที่แล้วที่โดนซุปเปอร์บอนถีบจนเข้าประชิดตัวยากมาก เดาว่าเขาน่าจะแก้มาบ้าง ส่วนซุปเปอร์บอนก็แน่นอน ถ้าเกิดว่าต้องการจะหยุดMaratGrigorianจริง ๆ เนี่ย key สำคัญก็คืออย่าให้เขาเข้าประชิดตัว แต่แน่นอนใครๆก็คิดว่าไม่อยากให้มารัตเข้าประชิดตัวเท่านั้นนะแต่ว่าส่วนมากแล้วก็จะโดนน็อกแต่ส่วนใหญ่ด้วย คุณล่ะครับคิดยังไงซุปเปอร์บอนหรือMaratGrigorian